สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปจังหวัดน่าน ไปที่ดอยเสมอดาว ซึ่งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ดอยเสมอดาวเนี่ยเปรียบเสมือนอัญมณีล้ำค่าทางธรรมชาติ จากแดนดินน่านนคร อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน เราไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า และชมหมอกสีขาว ทะเลหมอกสวยงามมากมายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูเพลิดเพลินแล้วโอ้มันสวยจริงๆ อากาศเย็นๆนะบนดอยนี่โอ้โหแบบฟินมาก ปังปุริเย่ เป้ยูเรป้ามากๆเลยแหละ พระอาทิตย์ขึ้นสวยไหมครับ เราชมวิวไปก็ถ่ายรูปไปนะครับ ตรงบริเวณตั้งแต่ตีนดอยไปจนกระทั่งถึงที่ผาหัวสิงห์นะครับ ธรรมชาติช่างเสกสรรปั้นแต่งความงดงามให้เราเนี่ยดื่มด่ำกับธรรมชาติ ออกไปพบทะเลหมอกยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้น และเราจะมีความสุขอย่างมากมายเลย ไงครับ ชมแล้วมีความสุขไหมครับ สวยสวยสวยจนรู้จะบรรยายยังไงเลยนะ สีขาวแล้วก็ออกมาสีเหลืองพระอาทิตย์ขึ้น งามจริงๆ และตรงนี้ก็คือบริเวณผาหัวสิงห์ซึ่งมีคนมากางเต็นท์เยอะมากเลยนะครับ เห็นหินด้านหลังไหมครับ นั่นคือมีลักษณะหินที่มีลักษณะเป็นหัวสิงห์ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ อ่า เราถ่ายรูปกันเป็นเพลินๆนะครับ อ๋อ แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยและกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ที่ผาหัวสิงห์ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันในคลิปใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ